สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งาน Crochet by ครูพี่แอ๋วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนถักเสื้อตัวนี้กันนะคะ ลักษณะเสื้อจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นเสื้อใส่สบายๆนะคะ แต่น่ารักน่ารักน่ารักจะเป็นลักษณะนี้ สำหรับเสื้อตัวที่โชว์นี้นะคะ ครูจะใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 นะคะ แล้วก็เข็ม2หัว 3/0 4/0 ตามถนัดนะคะ จะใช้ประมาณกลุ่มกว่าๆ เราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่นะคะ โดยความยาวของโซ่ เมื่อเราทำเป็นวงกลมแล้วเราสามารถที่จะสวมศีรษะเราได้นะคะ ถักไปนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่เราจะทำให้มันเป็นวงกลม เมื่อเราถักได้ความยาวตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะทำให้มันเป็นวงกลม ความยาวตามต้องการที่ครูพูดหมายถึงว่าเราสามารถที่จะถักแล้วพอทำให้เป็นวงกลมแล้วเราสวมหัวของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไซส์ S M L หรือว่าจะเป็นไซส์ XL นะคะ อันนี้ใช้หลักการเดียวกัน ฉะนั้นว่าไซส์ใครไซส์มันนะคะ ใช้หลักการเดียวกัน ทีนี้เราก็จะทำให้มันเป็นวงกลม โดยวิธีนะคะ แทงลงไปโซ่แรกนะคะ ที่เราถัก เคยมีคำถามนะคะว่าถ้าเราจะเริ่มโซ่หรือจะแทงโซ่เนี่ย เราจะแทงโซ่แรกหรือโซ่ไหนดี เวลาทำเป็นวงกลมแล้วเนี่ย มันจึงจะสวย มันอยู่ที่เรานะคะ แล้วมันอยู่ที่ลายด้วย ถ้าเราเริ่มที่โซ่แรกนะคะ เราก็ต้องดึงโซ่ตัวแรกให้มันแน่นๆหน่อยนะคะ ดึงโซ่ตัวนี้นะ ให้มันแน่นๆหน่อย ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ไปตรงช่องที่2ก็ได้ มันก็ไม่ต่างกันนะคะ เพราะเวลาเราทำลายเราก็จะเก็บชายมัน เราก็จะเก็บชายซ่อนชายนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีวิธีในการที่เราจะเก็บคอนะคะ ฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องเป็นกังวลมากนะ เพราะงานที่ครูสอนเนี่ยมันจะเป็นงานที่ เหมาะสำหรับคนที่จะทำเป็นงานอดิเรกหรือบางคนที่ชอบที่จะถักก็จะถักใช้เองอะไรประมาณเนี้ย เราไม่ได้ทำลักษณะที่ว่าทำที่มัน เป๊ะมากเพื่อสำหรับขายนะคะถ้าเราจะทำลักษณะขายเนี่ยเราก็จะทำอีกลักษณะหนึ่ง นะคะอันนั้นจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดแต่อันนี้งานที่ครูสอนจะเป็นงานแบบทำแบบชิลๆสบายๆนะคะสำหรับมือใหม่ก็หัดถักได้ เราจะทำให้มันเป็นวงกลมโดยวิธีที่ครูสอนเมื่อกี้เนาะ คุยไปคุยมาก็จะ กลายเป็นเดี๋ยวฟังครูไปแล้วก็จะงง นะคะก็จะหยุดอยู่ที่ตรงนี้ แถวต่อมาเราจะเริ่มต้นด้วยโซ่5นะคะ 1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็กะลง ทำให้มันเป็นช่องแบบนี้ นะคะโซ่5 1 2 3 4 5นะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจเริ่มเป็นมือใหม่ก็นับช่องก็ได้นะคะ ก็จะประมาณ 4-5 ช่อง ตามโซ่นั่นแหละ ก็จะได้แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5ถ้าใคร ถักโซ่แถวแรกแน่นแถวที่จะทำอันนี้ก็จะยากนิดนึง ถ้าใครยังไม่ชำนาญนับช่องก็ได้นะคะ ประมาณ4ช่อง 4-5 ช่องให้มันได้แบบนี้ ไม่ให้มันย้วยหรือไม่ให้มันล้างจนเกินไป ถักไปนะคะแล้วเราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่เราจะจบแถว สำหรับวิธีจบแถวนี้นะคะให้เราระวังนิดนึงก่อนที่จะจบเนี่ย มันจะเหลืออีกช่องหนึ่งใช่ไหมก่อนที่เราจะจบนะคะ ให้เรารูดดูก่อนตรงนี้ ว่ามันพลิกไหม ให้เราจับดูนะคะ ว่ามันพลิกไหมก่อนที่เราจะจบแถว เพราะถ้ามันพลิกเวลาเราทำแถวต่อไปแถวที่2ต่อจากนี้มันจะทำไม่ได้นะคะ ให้ดูนิดนึง จับดูอย่างนี้ เพราะส่วนใหญ่ที่มีปัญหาคือเราจะไม่สังเกตแถวนี้เราจะจบแถวเลย แล้วเวลาเราทำต่อมันก็จะพลิก เอาให้มันไม่พลิกนะคะ แล้วก็จบแถว เมื่อเราดูว่ามันไม่พลิกแล้วเราก็จบแถวนะคะ โซ่5จบแถวชิดนี้เลย ก็เป็นอันจบแถว เราจะขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่3นะคะ 1 2 3นะคะพันหัวเข็มแทงลงมาช่องนี้ พันควักขึ้นมาพันควักออกไป พันออกทีละ2นะคะทำขามันก็จะได้อย่างนี้ นะคะ โซ่2ทำเหมือนเดิม พันหัวเข็มแทงลงมาช่องเดิม พันควักขึ้นมา พันควักออกไปทีละ2ครั้งที่1ครั้งที่2ก็จะได้แบบนี้ นะคะโซ่3แทงลงมาช่องเดิมนะคะ พันควักขึ้นมาเดี๋ยวนะโซ่3นี้แล้วนะ อ่ะแทงลงมาอันนี้ไม่ต้องพันนะแทงลงมา ควักขึ้นมา พันควักออกไป ก็จะได้แบบนี้ นะคะเนี่ยจะได้แบบนี้ โซ่3 1 2 3พันแทงลงมาตรงช่องนี้ ทำขามันนับ1นะคะโซ่2พันแทงลงมาช่องเดิมทำขามันนับ2จะได้แบบนี้ โซ่3ลงช่องเดิม นะคะ พัน จะเป็นนี้ จะได้อย่างนี้ โซ่3พันแทงลงมาช่องนี้ ทำขามานับ1โซ่2นะคะ พันแล้วก็ ทำขามาน นับ2โซ่3แทงลงมาช่องเดิม จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะครูทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ โซ่3พันแทงลงมาช่องนี้ ทำขามานับ1โซ่ระหว่างขา2พันแทงลงมา ทำขามันนับ2โซ่3แทงลงนี้ ช่องเดิม ก็จะได้แบบนี้ ทำวนมานะคะเราจะมาเจอกันตอนจะจบแถวตรงนี้นะคะ เราจะจบแถวนี้กันแล้วนะคะ เราจะจบแถวนี้โดยโซ่3แล้วก็ลงตรงนี้ นะคะก็จะได้แบบนี้ จบแบบนี้นะคะแล้วก็ลง แทงลงไปตรงนี้ พันควักขึ้นมา1ครั้ง เรามาดูกันนะคะ มันก็จะได้แบบนี้ ถ้าใคร จบแถวโซ่ อันแรกนะคะถ้ามันเป็นแถวที่มันบิดแถวนี้จะทำไม่ได้ แถวนี้จะไม่ได้อย่างนี้นะคะ ฉะนั้นว่าก่อนที่จะรวบชนแถวเนี่ยจะต้องจับดูไม่ให้มันบิด ถ้ามันบิดมันจะทำไม่ได้เลยนะลายนี้ นะคะก็จะได้แบบนี้ คราวนี้แถวต่อมานะคะเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่3 1 2 3นะคะ แล้วก็พัน1ครั้งแทงลงมาตรงนี้ แทงลงมาตรงนี้นะคะ พันอีก1ครั้ง ดึงออกนะคะพันแล้วก็ดึงออก2ค้างไว้ นะคะ พัน แทงลงมา พันควักขึ้นมา พันแล้วก็ดึงออกแค่2ค้างไว้ นะคะ พอเราได้2นี้แล้วนะคะเราก็พันอีกครั้ง ดึงออกให้หมด โซ่2นะคะ ทำอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งพันแทงลงมา พันควักขึ้นมา พันดึงออก2ค้างไว้ นะคะ พัน แทงลงมา พันควักขึ้นมาพันดึงออก2ค้างไว้ เมื่อเราได้แบบนี้ได้2แล้วเราก็พันแล้วก็ดึงออกให้หมด นะคะโซ่2ทำอีกครั้งหนึ่งพันแทงลงมา ควักขึ้นมาดึงออก2 1 2พอได้2แล้วก็พันดึงออกให้หมด จะได้แบบนี้ นะคะโซ่2ทีนี้เราข้ามมาอีกช่องหนึ่งละ พันแทงลงมา ตรงนี้นะคะทำเหมือนเดิม นับ1นับ2นะคะพอได้2แล้วก็ ดึงออกให้หมดโซ่2ทำเหมือนเดิมแทงลงมา ควักขึ้นมานับ1นะคะนับ2พันดึงออกให้หมดโซ่2ทำเหมือนเดิมพันแทงลงมา พันควักขึ้นมา พันดึงออก2ค้างไว้ พันแทงลงมาพันควักขึ้นมา พันดึงออก2ค้างไว้ พอได้2แล้วเราก็พันแล้วก็ดึงออกให้หมด นะคะโซ่2เราจะทำ3ชุด ชุดหนึ่งมันก็จะมี2ใช่ไหมคะ1 2 3 3นี่ก็3เหมือนกันนะคะพอได้3แล้วก็โซ่2ข้ามมาทำตรงนี้ นะคะเหมือนเดิม นับ1นับ2 พอได้2แล้วก็พันอีกครั้งดึงออกให้หมดโซ่2ค่ะทำเหมือนเดิม นับ1นับ2พอได้2แล้วก็พันดึงออกให้หมด นะคะโซ่2นับ1นับ2นะคะ พันดึงออกให้หมดโซ่2พันแล้วแทงลงมานี้ นับ1นับ2โซ่2นับ1นับ2นะคะ โซ่2นับ1นับ2แล้วก็โซ่2แล้วก็ข้ามมานี้ เราจะทำจะได้แบบนี้นะ จะได้แบบนี้นะคะงานเราจะได้แบบนี้ เราจะทำอย่างนี้วนมา แล้วเราจะเจอกันตรงจะจบแถวนะคะ ทำวนมานะเหมือนเดิมแล้วเราจะเจอกัน ตรงที่จะจบแถว เราถักวนมาแล้วเราจะจบแถวแล้วนะคะเราจะจบแถวโดยการทำดอกอย่างนี้นะคะแล้วก็โซ่2แล้วเห็นตรงนี้ไหม เราก็แทงลงไปจบแถวเลยแทงลงไปพันควักขึ้นมา พันควักออกไป ก็เป็นอัน สิ้นสุดของแถวนี้นะคะ เราจะเริ่มแถวใหม่โดยโซ่5แล้วก็ลงตรงนี้ โซ่5นะคะแล้วก็ลงตรงนี้ โซ่5ค่ะ แล้วก็ลงตรงนี้ เราจะลงตามช่องนี้ซึ่งมีช่องให้ลงอยู่แล้วนะคะเราจะเห็นว่ามันกำลังจะเริ่มวน ที่เป็นแถวโซ่นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะหลังจากที่เราจะจบแถวโซ่นี้นะคะ เราจะจบแถวโซ่กันแล้วนะคะ เราจะจบแถวโซ่โดยวิธีโซ่5แล้วก็แทงลงตรงนี้เป็นช่องสุดท้าย นะคะ อันนี้ก็คือเราจบแถวโซ่กันแล้ว หลังจากที่เราจบแถวโซ่นี้แล้วนะคะแถวต่อไปเราจะแยกคอแยกแขนกัน โดยให้เรานับดอก ที่เราถักได้นี่นะคะ ให้เรานับว่าของเรามีทั้งหมดกี่ดอก เมื่อได้จำนวนดอกแล้ว ให้เรา เอาจำนวนดอกมาหารด้วย4นะคะสำหรับของครูนี่จะออกมาประมาณ 8.75 นะคะตัวเศษไม่ต้องไปสนใจมันนะคะปัดเอาตัวจำนวนเต็มเลย ครูก็จะมาแบ่งเป็น ช่วงแขน นะคะช่วงแขนช่วงไหล่ตรงนี้8นะคะอย่างละ8มันก็จะได้16ใช่ไหมคะ เอา16ลบจำนวนที่มีมันก็จะเหลือ19 19ครูก็จะแบ่งเป็น คอหน้า10 19ครูก็จะแบ่งเป็นคอหน้า10นะคะแล้วก็คอหลัง9แต่สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะให้เราลบตรงช่วงแขนออกมา1ลบตรงนี้นะคะลบอันนี้ออกมา1มันก็จะเหลือ7อันนี้ก็ ลบ1นะคะมันก็จะเหลือ7นะคะก็จะเท่ากับ7นะก็จะเหลือ7เอาไอ้ตัว1เนี่ยมาบวกนี้ มาบวกนี้ ฉะนั้นว่าไอ้ตัวนี้ก็จะต้องเป็นคอหน้าก็จะต้องเป็น11นะคะคอหลังก็จะต้องเป็น10นะคะสำหรับเสื้อตัวนี้นะ จำนวนดอกนี้ของใครของมันนะคะแล้วก็หารของใครของมันแต่จะใช้สูตรประมาณนี้นะคะสำหรับครูเองครูจะใช้สูตรแบบนี้มาตลอดซึ่งมันเวลาถักแล้วสำหรับครูนะคะมันก็โอเคอ่ะมันก็ใส่แล้วมันก็ดูสวยอ่ะนะคะดูแบ่งสัดส่วนได้ดีแต่ถ้าสมมติว่าใครมีสูตรอื่นๆก็สามารถแนะนำได้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเรารู้แล้วนะคะว่าเราแบ่งคอแบ่งแขนโดยนับดอกเท่าไหร่เราก็มาทำสัญลักษณ์ตรง ดอกที่เราจะแบ่งคอแบ่งแขนตรงนี้นะคะเราก็เริ่มนับไปเลย เริ่มนับจากไหนก่อนดี เริ่มจาก8นี้นะคะเราก็นับ7สิเริ่มจากตรงนี้เริ่มจากตรงนี้นะคะ7แล้วก็1 2 3 4 5 6 7แล้วเราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ เราใช้ด้ายต่างสีก็ได้นะคะหรืออะไรก็ได้ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ เราก็จะนับไปนะคะแล้วก็ใช้ ด้ายต่างสีหรือใช้อะไรก็ได้ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าพอถึงตรงนี้เราก็จะต้องมา แยกคอแยกแขนนะคะ จากเมื่อกี้ที่ครูนับให้ดูนะเราก็นับไปอันนี้7อันนี้11แล้วก็มา7แล้วก็มา10นะคะ มันก็จะได้แบบนี้จะทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ เมื่อเราได้สัญลักษณ์แล้วนะคะแถวต่อไป เราจะถักด้วย โซ่3นะคะ พันแล้วก็แทงลงมาตรงนี้ คือเราจะเริ่มบนมาแถวนี้แล้ว นะคะโซ่2พันแทงลงมา นับ1นับ2แล้วนะ อันนี้1โซ่2อีก1นะคะแล้วก็โซ่3แทงลงมาตรงนี้ นะคะโซ่3ทำขามัน นับ1โซ่ตรงกลางระหว่างขา2นับ2โซ่3ลงนี้ เราย้อนแถวแล้วนะคะ เราถักมานะคะแล้วเราจะมาเจอกันอีกทีตรงที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ เราถักมาจนถึงตรงที่เราทำสัญลักษณ์ไว้แล้วนะคะ พอมาถึงตรงที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ให้เราทำแบบนี้ ขามัน1แล้วนะโซ่2นะคะ อีก1ปกติเราจะแค่นี้ใช่ไหมคะพอถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ต้องเพิ่มเป็น โซ่2แล้วก็ลงขาอีก1แล้วก็โซ่3นะคะลงที่เดิม จะได้แบบนี้ ก็คือว่าจากที่เราทำ2ขาเราเพิ่มเป็นอีก1ก็เป็น3นะคะพอแถวพอ ต่อมาก็3ปกติ โซ่3นะลงโซ่3แล้วก็2ขาปกติ นะคะ แล้วเราก็ ลงปกติ มาก่อนเหมือนเดิม พอมาถึงตรงที่เป็นสัญลักษณ์เราก็ทำแบบนี้ก็คือลง3นะคะ ทำวนมานะเราจะเจอกันอีกทีตอนที่เราจะจบแถว